เพื่อนเราใครไลฟ์อยู่บ้างเราจะเห็น เราจะเห็นค่ะถ้าจะ พี เค จะ P เองนะคะ จะขึ้นเองนะคะพี่จะได้ไม่ต้องแบบ พี่ตัวพี่ก็จะได้ไม่ต้องแบบ ลำบากพิมพ์ด้วยอ่ะดิฉันก็จะได้ไม่ต้องลำบากอ่านด้วย เดี๋ยวบางทีเดี๋ยวไม่อ่านเลื่อนเม้นก็จะว่าพี่ไม่ต้องคอยพิมพ์บอกว่าใครไลฟ์อยู่หรืออะไรนะถ้าดิฉันเห็นแล้วก็ถ้ามีคน พี เค มาอะไรดิฉันจะ พี เค เองนะคะไม่ต้องมามาไลฟ์ไม่ไม่ต้องมาคอมเมนต์บอกว่าคนนู้นไลฟ์คนนี้ไลฟ์นะเพราะว่าบางทีอ่ะดิฉันรู้สึกว่าถ้าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยบอกได้อย่างเงี้ยยังไม่ค่อยรู้สึกว่าอะไรมากแต่ว่าบางทีแบบยุ่งยุ่งงานอยู่ก็จะต้องมาพิมพ์บอกให้ได้ว่าคนนู้นไลฟ์คนนี้ไลฟ์ไป พี เค กับคนนู้นไปอันเนี้ยพี่ไม่ต้องบอกหนูรู้เป็นเพื่อนกันในใน TikTok มันจะขึ้นค่ะว่าเพื่อนเราใครไลฟ์อยู่บ้างเราจะเห็น เราจะเห็นค่ะถ้าจะ พี เค จะ P เองนะคะ จะขึ้นเองนะคะพี่จะได้ไม่ต้องแบบ พี่ตัวพี่ก็จะได้ไม่ต้องแบบ ลำบากพิมพ์ด้วยอ่ะดิฉันก็จะได้ไม่ต้องลำบากอ่านด้วย เดี๋ยวบางทีเดี๋ยวไม่อ่านเลื่อนเม้นก็จะว่าพี่ไม่ต้องคอยพิมพ์บอกว่าใครไลฟ์อยู่หรืออะไรนะถ้าดิฉัน
ไหมให้เรากลับมารักกัน หนังสือเล่มเดิมอาจจบไม่เหมือนเดิม เล่มนี้เป็นฉบับปรับปรุง พอจะมีโอกาสไหมให้เรากลับมารักกัน หนังสือเล่มเดิมอาจจบไม่เหมือนเดิม เล่มนี้เป็นฉบับปรับปรุง พอจะมีโอกาสไหมให้เรากลับมารักกัน หนังสือเล่มเดิมอาจจบไม่เหมือนเดิม เล่มนี้เป็นฉบับปรับปรุง พอจะมีโอกาสไหมให้เรากลับมารักกัน หนังสือเล่มเดิมอาจจบไม่เหมือนเดิม เล่มนี้เป็นฉบับปรับปรุง พอจะมีโอกาสไหมให้
ยังไม่ได้เจอกัน
ที่เคยโดด
แค่นี้แหละไปแล้ว
แค่นี้แหละ
ให้มีความหมา
งอนแล้ว
จบ
ย ไม่ว่าฉัน
งอนแล้วเจ๊วันเด็กอยากได้เด็กไหม
และเธอ
ได้เลยเคยได้แล้ว
ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไหร
โอเคครับ
เนี่ย พาฉันกินหมูกระทะ <laughs> มีทอด แล้วก็ไม่มีที่วิ่งฟิตเนสก็ไม่มี เธอ
วิ่งในห้อง
วิ่งในห้องเหรอ มีที่วิ่งเหรอ ทุกคนดูเออผู้ชายพามาเลี้ยงหมูกระทะนะคะ <laughs> อร่อยไหม
ถ่ายอะไรแบบนั้นอ่ะอ้วนอ้วนอย่าไปหาลงหาอะไรลบเลยอย่างนี้ ลบ report
อันนั้นฉันอันนั้นฉันต้องพูด
เอาเหรอ
เธอแต่บรรยากาศดีบุรีรัมย์หนาวมากเออผู้ชายพามาเลี้ยงหมูกระทะเลี้ยงนะป่าเลี้ยงนะคะ มีตังค์เปล่าไหนดูตังค์ก่อน มีตังค์เหรอ
น่ารัก
โอเคทุกคน
เอาไม่ดูตังเหรอ
อืมเนี่ยทุกคนขาดู เนี่ยแล้วก็ชมฉันว่าฉันผอมลง